สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ คุณลุงแน่นหน้าอก โทรสายด่วนติดต่อไม่ได้เรียกแท็กซี่ไปส่งโรงพยาบาล ดับปริศนาคารถ คุณลุงแน่นหน้าอกโทรสายด่วนติดต่อไม่ได้เรียกแท็กซี่ไปส่งโรงพยาบาล ดับปริศนาคารถหน้าคอนโดย่านเมืองนนทบุรี เร่งตรวจสอบเสี่ยงโควิดหรือไม่ เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 27 กรกฎาคม 64 ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตภายในรถแท็กซี่ จอดอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งริมถนนรัตนาธิเบศร์บางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จากนั้นประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าตรวจสอบ พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุบริเวณทางเข้าออกหน้าคอนโด พบร่างของนายเจษฎาประดับลายอายุ 50 ปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่บริเวณเบาะหลังของรถแท็กซี่โตโยต้าสีเขียวเหลือง เบื้องต้นทราบว่านายเจษฎาผู้เสียชีวิตพักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก จึงประสานสายด่วน 1669 เพื่อขอรถพยาบาลมารับ แต่ไม่สามารถติดต่อได้ นายเจษฎารอไม่ไหวจึงตัดสินใจให้เจ้าหน้าที่รปภ.เรียกรถแท็กซี่ เพื่อจะไปโรงพยาบาลเอง ขณะที่เปิดประตูรถแท็กซี่เพื่อขึ้นไปนั่ง ตัวนายเจษฎาเกิดหงายหลังจนหมดสติไปและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจและทางแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชันสูตรเบื้องต้น ยังไม่สามารถยืนยันถึงการเสียชีวิตได้ จะต้องนำไปชันสูตรหาสาเหตุ รวมถึงประสานญาติเพื่อตรวจสอบสอบถามประวัติอีกครั้งว่า เกี่ยวข้องหรือสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัสโควิดหรือไม่ จากนั้นมอบผู้เสียชีวิตให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตเพื่อชันสูตรต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ